สวัสดีครับโกนะครับที่โกออโต้ดีไซน์นะครับวันนี้นะครับเราก็มา Review นะครับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรถไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ jaecoo6 นะครับคันนี้ ครับสีเขียว มันจะเหมือนเขียว Racing Green นะครับก็คือสีเขียวเข้มๆหน่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าชิ้นงานนะครับคันนี้มีตรงไหนบ้างที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับผม มาครับด้านหน้านะฮะ ตัวรถที่เป็นสีเขียวแน่นอนครับเหมือนทุกๆคลิปทุกๆคันนะครับเราติดให้อยู่แล้วนะฮะตรงนี้ผมก็จะขอข้ามไปเลยนะครับมาดูด้านหน้าตรงจุดที่เป็นไฮไลท์ครับเริ่มตั้งแต่ซี่นี้เลยครับ ทุกซี่นะครับ1 2 3 4ไปเรื่อยๆเนี่ยครับยาวไปนี่เลยครับเรามีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้นะครับทุกซี่เลยนะครับไม่มีปล่อยไว้ ลงมาหน่อยนะครับแถวๆสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็ติดนะครับฟิล์มใสกันรอยนะครับให้เรียบร้อยนะครับสีรถติดอยู่แล้วนะครับมาด้านตรงเป็นไฟนะครับตรงนี้ก็ติดตั้งตรงนี้ก็ติดตั้งแน่นอนครับอยู่แล้วโอ้โห ข้างหน้า มีนิดเดียวเลยนะครับมีนิดเดียวเลยจริงๆนะครับก็ ประมาณนี้ครับมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าโอเคด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นแล้วกัน ด้านข้างนะครับก็บังโคลนข้างตรงนี้โอเคเราติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องงานนะครับอย่าลืมนะครับเวลาดูงานเก็บฟิล์มใสกันรอยนะครับตามมุมเล็กๆพวกนี้นะครับสำคัญนะครับอย่าให้เห็นจะไม่เห็นขอบของตัวบอดี้รถเลยนะครับ มาด้านข้างตรงนี้ เสานะครับเสา A B C นะครับที่เป็น black piano เงาๆนะครับเราติดตั้งให้หมดนะครับผมคานหลังคานะครับชิ้นนี้นะครับเราก็ติดตั้งนะครับหลังคาติดตั้งให้อยู่แล้วกระจกมองข้างไฟเลี้ยวข้างหูช้างนะครับพวกนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้หมดนะครับมาดูด้านข้างหน่อยหนึ่งครับ ด้านข้างนะครับตรงเสา B ครับ ยังมีต้องรออยู่นิดนึงเพราะว่าหลังจากการติดตั้งนะครับด้วยที่การออกแบบเสา B คันนี้นะครับไม่เหมือนคันอื่นนะครับคันอื่นจะเป็นเงาหมดเลยไม่ก็ด้านหมดเลยแต่คันนี้มีเป็นเงาสลับด้านนะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงครับว่าตรงที่ด้านๆเนี่ยครับมันจะเงาขึ้นมามากกว่านี้ไหมหรือว่าเป็น จะเป็นแบบฝ้าๆแบบนี้ถ้าเป็นฝ้าๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปนึงนะครับเพราะว่าเราต้องแก้ไขตัวนี้นะครับแต่ผมมาทำไว้เรียบร้อยแล้ว มันอาจจะมีรอยต่อของฟิล์มนะครับ เลยทดลองแบบนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ติดให้นะครับคิ้วทั้งบนข้างล่างนะครับติดให้เรียบร้อยเสาพวกนี้นะครับก็ติดให้เรียบร้อยนะครับมือเปิดที่หยิบเปิดประตูตรงนี้ก็ติดให้เรียบร้อยครับ คิ้วด้านหลังมาถึงด้านหลังแล้วก็เสา C ด้านหลังอารมณ์เหมือนเสา B เลยครับ เหมือนกันนะฮะถ้ามาดูโฟกัสใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นดำบ้างฝ้าบ้างนะครับอาจจะให้ต้องให้ลูกค้านะครับรอสักพักหนึ่งก่อนครับว่ามันจะหายไหมถ้าไม่หายผมมีวิธีแก้ให้ครับ มาด้านหลังครับนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ลากยาวลงมาด้านข้างนะครับ ตรงนี้เสา C ก็อย่างที่แจ้งครับ ยังมีเป็นดำบ้างฝ้าบ้างเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับ มาที่ไฟท้ายนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย มือเปิดติดตั้งเรียบร้อย ลงมาถึงตัวที่เก็บของด้านหลังนะครับแหมตัวนี้ชิ้นนี้ก็ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงปุ่มกดต่างๆ ตรงสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็ ภายนอกก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่ก็งานรายละเอียดนะครับปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆตามคิ้วตามอะไรพวกนี้เราติดให้หมดนะครับ ไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าครับ มาเปิดประตูออกมานะครับ ชิ้นแรกเลยที่เราจะพูดกันก็คือชายบันไดตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นด้านอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้มีติดให้ตรงนี้นะครับ ก็มีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ให้เรียบร้อย ผมขอเข้าไปนั่งในรถหน่อยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ คันนี้ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ถือว่า นิดหน่อยนะครับกลางกลางกลางๆเรามาเริ่มตั้งแต่ แผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ทางซ้ายก่อนเลยนะครับ ก็ตรงสีเงาๆตรงนี้เราก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ เรียบร้อย ชิ้นงานตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ3 ชิ้นนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีจอเล็กนี้กับจอใหญ่นะครับ ทั้งสองจอติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ แบบไม่ใช้น้ำนะครับ ให้เรียบร้อย ลงมาด้านล่างลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแถวแอร์นะครับ ตรงนี้นะครับลงไปถึงด้านล่างนะครับ ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงจุดตรงนี้ด้วยนะครับคอนโซลกลางนะครับที่เป็นดำๆเงาๆนี้โอเค เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ลงไปถึงขอบด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ มาถึงตรงพวงมาลัยครับ ก็จะมีแค่ ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ลากยาวอ้อมมานี่นะครับ แล้วก็จุดตรงกลางนะครับ ก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ตรงสีเงินเงิน สีด้านๆนี่ไม่ได้มีติดตั้งให้นะครับ เพราะว่าดูชิ้นงานแล้วน่าจะติดไปแล้ว นิดนึงครับ อาจจะไม่ค่อยสวย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นเล็ก ๆ มาก ๆ เลยครับ พวกนี้นะครับ เราไม่ได้มีติดให้นะครับทำให้นะครับ แล้วก็นะครับมาที่แผงประตูนะครับ ของทั้งทุกบานนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็แถวๆ control กระจกนะครับ สีดำๆเงาๆแบบนี้ เราติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ภายในก็น่าจะหมดประมาณนี้ครับผม ด้านหลังนะครับ ก็นิดนึงครับ มีตรงช่องแอร์นะฮะ ตรงนี้ที่เป็นดำๆเงาๆนะครับ เราก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ jaecoo6 คันนี้นะครับ กับงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ คันนี้นะครับผมยังไม่ได้นับจำนวนชิ้นนะครับ ว่ามีกี่ชิ้นแต่เดี๋ยวยังไงเราจะ insert ให้ดูนะครับว่ามีจำนวนชิ้นทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับสำหรับรถสวยๆคันนี้ งานครบๆแบบนี้ที่ Jicko Auto Design นะครับมีมอบให้นะครับ อย่างนี้ฮะไฮไลท์ของเราเลย ติดให้ทุกชิ้นนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับกำลังมองหาร้านติดตั้งฟิล์มใสกันรอยดีๆนะฮะติดครบๆแบบนี้ หรือจะเป็นฟิล์มสีหรือฟิล์มกรองแสงนะครับ ติดต่อที่ Jicko Auto Design ได้เลยนะครับ เข้ามาดูงานของเราได้เลยครับ ความละเอียดเรียบร้อยของเราค่อนข้างสูงมากนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ